One News ตรงไปตรงมา ภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลยังคงสร้างความหวาดผวาให้กับชาวเมืองหลายคนนะครับที่ไร้ที่อยู่อาศัย ขณะที่หลายครอบครัวก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้าบ้าน เพราะว่าพวกเขาเกรงว่าจะโดนตึกถล่มทับลงมานะครับเขาก็เลยมาสร้างเต็นท์กลางสนามกอล์ฟนะครับแล้วก็มีการนอนอยู่เต็มไปหมดเลยนอกสนามบินนะครับซึ่งคุณฟาริดาโยธาสมุทรเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวของ One News ของเรามีรายงานมาจากประเทศเนปาลครับ
หากมองจากภาพมุมสูงเราอาจยังไม่เห็นถึงความเสียหายของบ้านเรือนในบริเวณกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล อาจสังเกตเห็นเพียงอาคารสีส้มกระจายตัวอยู่ทั่วไป แต่เมื่อมองความเสียหายของบ้านเรือนจากพื้นดิน อาคารสีส้มกลับกลายเป็นเพียงเพิงผ้าใบสีสดใสที่ชาวบ้านสร้างไว้เพื่อพักพิงชั่วคราว จิตาดูลา ผู้อพยพชาวเนปาลี เธอเล่าด้วยภาษาเนปาลว่า เธอต้องอยู่อย่างคนไร้บ้านแบบนี้มากว่าสี่วันแล้ว เพิงผ้าใบขนาดหนึ่งห้องนอน จิตาต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวใหญ่ของเธอกว่า ยี่สิบห้า คน และพื้นที่โล่งกว้างเช่นนี้ หลายคนคงดูไม่รู้ว่าก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหว นี่คือสนามกอล์ฟของผู้มีอันจะกิน
สนามกอล์ฟตีภูวันกอล์ฟคลับค่ะ ถูกแปลสภาพให้กลายเป็นสถานที่พักพิงชั่วคราว นะคะของชาว
You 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 need a room today?
เนปาลค่ะจะสังเกตได้นะคะว่ามีชาวบ้านที่มาพักพิง
Uh, okay, but my hotel is maybe not safe.
อยู่อาศัยที่ ตรงนี้นะคะกว่าร้อย
You want to come my home?
ครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ ก็กว่าพันชีวิตนะคะที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่พวกเขาอยู่ที่นี่กันมากว่า
Uh, for your guest? Okay, okay.
สี่ วันแล้วค่ะ และก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะต้องอยู่ที่นี่กันไปอีกนาน
Okay, okay.
แค่ไหนค่ะ
Uh, okay, you are in Embu now?
ห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร ไกลกับสะพานบักมาติ ชาวอินเดียนับพันคน ยืนต่อคิวขึ้นรถบัส เพื่อขออพยพกลับประเทศของตัวเอง บนถนนหนทางเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และผู้คนไร้ที่อยู่อาศัย น้ำ อาหาร แม้ได้รับความช่วยเหลือจากหลายประเทศแต่ก็ยังมีชาวเนปาลอีกมากที่เข้าไม่ถึงและรอคอยความช่วยเหลือต่อไป ฟาริดาโยธาสมุทร รายงาน
One News ตรงไปตรงมา